สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้จะมาให้ทีเด็ดมวยหลังชั่งนะครับ มวยไทยช่อง7สีนะครับ มวยช่อง7สีคู่ที่ 1 นะครับ พิกัด 134 135 ปอนด์นะครับ ใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาพิกัด 134 ปอนด์มาเท่าพิกัดนะครับ ส่วนเจ้ากอไผ่สอยิ่งเจริญการช่างนะครับ มา 135 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ คู่นี้นะครับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับ หลังจากใจเพชรเคยเบียดชนะมานะครับ <coughs> วันนี้นะครับ วันนี้เลทเปิดใจเพชรต่อ 3-2 นะครับ ผมให้ต่อไปที่ใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสานะครับ ให้ทีเด็ดไปที่คู่ที่ 1 นะครับ แดงใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสานะครับ ส่วนคู่ที่ 2 นะครับ ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับ พิกัด 118 ปอนด์ ก้องสุรินทร์มา 117.8 นะครับลดขาดไป 0.2 ปอนด์นะครับ ส่วนเจ้าท็อปกันนะครับ มาพิกัด 119.8 นะครับ ลด 3 รอบนะครับสำหรับท็อปกันกอการลวกครับ ลด 3 รอบ รอบแรกลดเหลือ 119.4 นะครับ รอบที่ 2 ลดเหลือ 118.2 นะครับ แล้วก็ ลดรอบที่ 3 นะครับ พิกัด 118 พอดีนะครับ คู่นี้นะครับเลทเปิดไทยต่อรองนะครับ ผมชอบไปที่เจ้า ก้องสุรินทร์นะครับ วันนี้มาใหญ่มาน้ำหนักดีกว่านะครับ วันนี้เบียดไปแล้วก้องสุรินทร์จะเป็นฝ่ายเบียดชนะ ยก 4-5 นะครับสำหรับ คู่ที่ 2 ครับผมให้ 3 ดาวไปที่ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับ มวยเด็ด 3 ดาวนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า เจ้าท็อปกันเขาลดนานนะครับลด 3 รอบนะครับ วันนี้ 2 ยกอาจจะสูสีครับ 3 4 5 อาจจะหมดแรงได้นะครับ ทีเด็ดนะครับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับ คู่รองคู่เอกนะครับไผ่แดงกอการลวกนะครับ พิกัด 137 ปอนด์ ไผ่แดงมาเท่าพิกัดนะครับ ส่วนคู่ชกของเขานะครับ รุ่งแสงตะวันสอพานราชนะครับ พิกัด 137 ปอนด์รุ่งแสงตะวันมา 138.2 นะครับ ลดรอบเดียวครับลด เหลือ 136 นะครับ เท่ากับ รุ่งแสงตะวันต่อพิกัดให้ ไผ่แดง 1 ปอนด์นะครับไผ่แดงมา 137 ส่วนรุ่งแสงตะวันลดเหลือ 136 นะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่ไผ่แดงกอการลวกครับ หลากหลายกว่านะครับทีเด็ดนะครับไผ่แดงติดดาวเหมือนกันนะครับ คู่ที่4นะครับวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนนะครับ ชิงแชมป์118 ปอนด์ช่องเจ็ดสีนะครับแชมป์ว่างนะครับ พิกัด 118 ปอนด์วันชัยน้อยมา 117.6 นะครับขาดไป 0.4 นะครับส่วนเจ้าหยกคีรี PN มวยไทยนะครับ มาพิกัด 118.8 ลดไป 0.8 นะครับก็ลดสบายนะครับไม่มีปัญหานะครับสำหรับเจ้าหยกคีรีครับเลทเปิด วันชัยน้อยต่อ 11-8 ครับให้ต่อไปก่อนนะครับเข้าไปที่วันชัยน้อยนะครับ3ยกไปก่อนแน่นอนครับผมค่อยแต่งตัว บังทุนเอานะครับ ทวนนะครับทวนมวยรักมวยชอบหลังชั่งของผมนะครับคู่ที่1ใจเพชรศูนย์กีฬา ท่าเสานะครับคู่ที่2ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์3ดาวนะครับคู่ที่3ไผ่แดงกอการล่วงครับติดดาวเหมือนกันนะครับ คู่ที่4วันชัยน้อยเข้าก่อนได้เปรียบนะครับค่อยขยับขยายเอานะครับขอให้สมาชิกเฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับก่อนอื่นก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามผมด้วยนะครับกับต้นมวยเด็ด3ดาวทางช่อง YouTube นะครับขอบพระคุณมากครับ